สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำทุกคนนะคะ มื้อนี้แม่ก็เป็นอีกมื้อที่มาเลี้ยงหมูนะคะ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งเลยว่า อาหารที่แม่ใช้เลี้ยงหมูสิเป็นอิหยังนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะคะ ขั้นตอนแรกแม่ก็สิเตรียมฮำนะคะ ลงในกระบะ เพื่อสิได้ง่ายแล้วก็สะดวกในการเอาไปเลี้ยงนะคะ ใส่กับรถยู้นะคะไป อันนี้นะคะคือฮำที่แม่สิไปเลี้ยงหมูนะคะ ถ้าเราได้ฮำลักษณะประมาณส่ำนี้นะคะ หมูกินดีแล้วก็หมูสิอ้วนนำนะคะ สิบ่จ่อยเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้เป็นฮำแกลบบดนี่ มันสิหยาบ หยาบกว่านี้นะคะ หลาย ตัวนั้นคือหมูกินแล้วก็บ่อ้วนนะคะ อันนี้มันสิมีทั้งเม็ดข้าวปาย มีทั้งฮำอ่อนนะคะ ผสมกันเลย แต่ว่าถ้าอันนี้คือฮำโรงสีน้อยนะคะ ถ้าผู้ใดมาหาซื้อฮำโรงสีน้อยบ่ได้นะคะ เราก็ซื้อฮำอ่อนจากโรงสีใหญ่มารวมกับอันนั้นฮำแก่นะคะ รวมๆ กันนะมันได้ประมาณส่ำนี้นะคะ หมูเฮาจั่งกินดี แล้วก็สิเฮ็ดให้หมูอ้วนนำ แต่ว่าถ้าเฮาใส่ฮำหยาบ ฮำแก่หลายเกินไป อันนั้นก็หมูก็บ่อ้วนเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเอาฮำมาให้เบิ่งนะคะ ฮำลักษณะแบบนี้ หมูอ้วนแน่นอนค่ะ แล้วแม่ก็สิเอาฮำไปใส่กันกับข้าวต้มนะคะ ข้าวปายที่ต้มเตรียมไว้นะคะ ก็สิมาคนใส่กับฮำ นี่ก็คือข้าวต้มที่แม่เตรียมต้มไว้นะคะ ใส่นี่เลย อันนี้คือบ่ได้ต้มใส่ผักนะคะ คือแม่บ่มีเวลาไปเอาผักมาใส่นะคะ ก็สิต้มข้าวปายซื่อๆ เดี๋ยวคนใส่กันกับให้เพิ่นนะคะ บางตัวเคยกินข้าวต้มแล้วแม่เอาแต่ฮำให้กินนี่บ่ยอมกินนะคะ ตักใส่ไปเลยนะคะ เด็กน้อยนั่นก็มักแฮงนะคะ อาหารเลี้ยงหมูก็หมูเฮากินง่ายนะคะ เลี้ยงแบบนี้ก็กินดีขนาดเลยเด้อค่ะ บ่แม่นว่าบ่มักเลยค่ะ กินจนแปนฮางเลยนะคะ ก็เลี้ยงเป็นฮำใส่ข้าวต้มแนวนี้นะคะ แต่ว่าหมูอยู่ฟาร์มแม่น้องแก้มนี่ ถ้าแม่น้องแก้มเลี้ยงมันหมักยีสต์ให้กินนี่บ่กินนะคะ กินน้อยๆ กินจ๊อบๆ แจ๊บๆ บัดนี้ก็เหลือเต็มฮางนะคะ สู้เลี้ยงเป็นข้าวต้มบ่ได้นะคะ อันนั้นนะคะโวยวายแบบแฮงเลย มาส่องแล้วว่าหิวแฮงนะคะ เลี้ยงสู้เป็นข้าวต้มบ่ได้นะคะ กินดี กินแปนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ หมูกวนแฮงแล้ว หิวแฮงแล้วนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปเลี้ยงหมูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ